สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,208.75 จุดนะครับ ลดลงไป 24.93 จุดนะฮะ หรือว่าติดลบไป 2.02% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่ 54,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับลงทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ปรับลงแรงด้วยนะครับ ตั้งแต่ตอน ช่วงเช้าแล้วนะครับผม ซึ่งทางด้านของดัชนีนะครับในวันนี้ก็เป็นการปรับติดต่อกันเป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ แล้วก็ทำระดับต่ำสุดในรอบกว่า 6 เดือนนะครับ ตอนนี้ดัชนีก็ใกล้ๆจะลงไปแตะ 1,200 จุดแล้วนั่นเองนะครับ โดยปัจจัยนะครับตอนช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของปัจจัยในประเทศได้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ถึงแม้ว่าทางด้านของช่วงเช้าเองทางด้านของสอท.นะครับจะมีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมนะครับเดือน กันยายนปี 63 นะครับก็ยังคงปรับ ขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับมาจากทางด้านของอุปสงค์ในประเทศนะครับแล้วก็เรื่องของ ภาคการผลิตขยายตัวก็ตามนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยดัชนีให้ ฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับหรือว่าลดช่วงลบกันลงไปได้เลย นะฮะซึ่งก็สวนทางกับทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาควันนี้ที่ส่วนใหญ่ก็ เป็นการปรับตัวกันขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะครับก็ตอบรับนะครับในประเด็นที่จีนนั้นรายงาน GDP growth ในไตรมาสที่ 3 ก็ปรากฏว่าเพิ่มขึ้น 4.9% year on year ด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นการขยายตัวติดต่อกัน 2 ไตรมาสเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆนะครับเรื่องของ สภาวะ sentiment การลงทุนเองเนี่ยก็ยังถือว่ามีความ เสี่ยงอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นโควิด -19 นะครับที่ก็ยังคงน่ากังวลอยู่นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยก็ทะลุ 40 ล้านรายไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในยุโรปเองนะครับก็ยังมีการแพร่ระบาดนะครับยังค่อนข้างจะน่ากังวลอยู่ ส่วนในบ้านเรานะครับวันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะฮะ5รายด้วยกันนะครับก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ โดยในวันนี้นะครับหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด 5 ลำดับแรกนะครับก็ประกอบไปด้วย AOT KBank CPALL STGT แล้วก็ SCB ครับ ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก 5 ลำดับแรกในวันนี้ก็มีทางด้านของ Delta KCE SVI Macro แล้วก็ HANA ครับ ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ 5 ลำดับแรกก็ประกอบไปด้วย AOT CPN Home Pro CRC แล้วก็ SCB นั่นเองครับ โดยในวันนี้กลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็ เป็นกลุ่มเดียวเลยนะครับที่ขึ้นมาได้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เป็นนำโดยทางด้านของ SVI นะฮะวันนี้บวกขึ้นมาแรงถึง 11.84% ด้วยกันนะครับเพราะว่า มีการคาดหมายนะครับว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 นั้นนะครับตัวกำไรปกตินี้ก็จะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เลยนะครับก็ได้แรงหนุนมาจากเรื่องของตัวคำสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นมาทั้งจากจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับที่สโลวาเกียแล้วก็กัมพูชาด้วย ส่วน KCE วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 5.52% ด้วยกัน ก็คาดว่างบไตรมาสที่ 3 นั้นจะเติบโตได้โดดเด่นจากต้นทุนทองแดงที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ส่วนฮาน่าครับวันนี้ราคาบวกขึ้นมาได้ 2.04% นะฮะก็ได้อานิสงส์นะครับเรื่องของการเปิดตัว iPhone 12 นะไปช่วงเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งทางด้านของตัว S ทางด้านของ HANA เองเนี่ยก็เป็นซัพพลายเออร์นะครับอยู่ใน supply chain ที่ผลิตชิ้นส่วนให้กับ iPhone รุ่นใหม่นี้ด้วยนะครับซึ่งก็มีการตั้งเป้าหมายว่าจะผลิตเนี่ย75 ล้านเครื่องทั่วโลกเป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วน Delta วันนี้ราคาหุ้นก็บวกขึ้นมาได้ 1.09% นะอันนี้ก็มาจากงบไตรมาสที่3นะครับที่ก็คาดว่าจะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับแล้วก็จะทำ new high อีกไตรมาสหนึ่งนั่นเองนะครับในส่วนของตัว Delta นะครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงนะวันนี้ต้องบอกว่า ปรับลดลงเนี่ยแทบจะ ทั้งตลาดแล้วก็ทุกกลุ่มเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยกลุ่มที่ปรับลงมาแรงๆหน่อยนะครับก็จะมีทางด้านของกลุ่มขนส่งนะครับอันก็ นำโดยทางด้านของตัว AOT นะครับวันนี้ก็ปรับลดลงไป 4.46% ด้วยกันนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้บริหารเองก็มีการระบุนะครับว่าทางด้านของจำนวนผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับใน ช่วงของผลการดำเนินงาน 11 เดือนนะครับของปีผลการดำเนินงานนะครับของปี63นะครับก็คือช่วงของเดือนตุลาคมปี62จนถึง สิงหาปี63นี้นะครับ11 เดือนนี้เนี่ยผู้โดยสารนั้น ลดลงนะครับกว่า 90% ด้วยกันนะครับซึ่งทางด้านของนักวิเคราะห์ของเราเองก็มีการประเมินนะครับว่า ผลการดำเนินงานของ งวดปีบัญชีนะครับไตรมาส4นะครับของปีบัญชี63นี้นะครับก็คือกันยาถึงกรกฎาคมถึงกันยายนนี้นะฮะก็จะขาดทุนไปถึงกว่า 2,200 ล้านบาทด้วยกันนะครับ ส่วนทางด้านของ BEM นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 4.12% นะครับแล้วก็ BTS ก็ลงไป 3.74% นะครับอันนี้ก็มาจากของปัจจัยกดดันในประเทศนั่นเองนะครับ ส่วน AAV นะครับ ก็ราคาหุ้นลงไป 5.49% BA ติดลบไป 4.72% การบินไทยติดลบไป 4.46% นะอันนี้ก็น่าจะเป็น sentiment เชิงลบมาจากการที่ บ้านเราเองก็เพิ่งจะพบผู้ติดเชื้อนะครับโควิดในประเทศตอนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเอง ส่วน TTA ราคาหุ้นลงไป 5.48% PSL ก็ติดลบไป 4.4% อันนี้ก็ปรับลงตามดัชนี BDI ที่ วันล่าสุดนะครับก็ปรับลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 8 เข้าไปแล้วนั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับลดลงก็เป็นทางด้านของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับก็มีทางด้านของตัว CK นะครับติดลบไป 8.48% STEC ติดลบไป 6.19% แล้วก็ ITD นะครับติดลบไป 5.26% อันนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของประเด็น กดดันในประเทศเช่นกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มธนาคารนะครับก็นำโดยทางด้านของตัว BBL นะครับติดลบไป 4.5% SCB ติดลบไป 4.33% KTB ติดลบไป 4% แล้วก็ KBank ติดลบไป 3.41% นะครับอันนี้ก็น่าจะมาจาก sentiment เชิงลบจาก ความกังวลนะครับ NPL ที่อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ ในปีหน้าด้วยนะครับปีหน้าเองเนี่ย NPL ก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็การตั้งสำรองปีหน้าก็ยังสูงอยู่เช่นกันนะครับก็ เป็นปัจจัยกดดันต่อเนื่องกับทางด้านของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็มีทางด้านของตัว CPN นะครับก็วันนี้ติดลบไปถึง 7.27% แล้วก็ MBK นะครับติดลบไป 6.09% ด้วยกันนะครับอันนี้ก็มาจากปัจจัยลบในประเทศนะครับแล้วก็อมตะครับติดลบไป 7.26% WHA ติดลบไป 6.62% อันนี้ก็น่าจะมาจากความกังวลนะครับที่ทางด้านของนักลงทุนต่างชาตินั้นอาจจะมีการเลื่อนการ เดินทางเข้ามาลงทุนในประเทศนะครับก็อาจจะล่าช้ากันออกไป อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ติดลบก็เป็นทางด้านของกลุ่มสื่อบันเทิงนะครับก็มีทางด้านของตัว VGI นะฮะติดลบไป 4.84% นะครับแล้วก็ Plan B ก็ติดลบไป 6.25% นะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็นการปรับลงตาม BTS ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีความกังวลว่าต้องมีการเลื่อนนะครับระยะเวลาสัญญาออกไปนะครับซึ่งก็อาจจะกระทบต่อการรับรู้รายได้นะฮะส่วนทางด้านของ Workpoint นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไปถึง 10.1% ด้วยกันนะครับก็ราคาลงเป็นวันที่ 4 ติดต่อกันเข้าไปแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมนะครับก็เอราวัณนะครับติดลบไป 6.35% แล้วก็เซ็นเทลติดลบไป 4.4% นะครับอันนี้ก็แน่นอนครับว่าปรับลงจากปัจจัยลบในประเทศนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของกลุ่มค้าปลีกนะครับก็มีทางด้านของ Home Pro นะครับติดลบไป 6.43% นะครับแล้วก็ CRC ก็ติดลบไป 6.42% นั่นเองครับ ก็วันนี้กลุ่มนะครับหลายกลุ่มนะครับหุ้นตัวใหญ่หลายหุ้นก็ปรับลงเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับก็เลยเป็นเหตุให้วันนี้ราคาหุ้นทางด้านของตัว ดัชนี SET Index นะครับวันนี้ก็เลยติดลบไปเนี่ยเกือบ25 จุดด้วยกัน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ